สวัสดีครับ เราจะมาอวดรองเท้าใช้แล้วไม่ใช่ใช้แล้วสิ ที่ใช้
เล่น skateboard
ที่ใช้เล่น skateboard มา สาม เดือน
มาอวดรองเท้าอีกแล้วเหรอเขาจะอยากดูไหมเนี่ยรองเท้าอะ
มาเราอยากอวด น่าจะมีประโยชน์กับระบบนิเวศด้วยที่เราทำรองเท้าของบุ๊กกับเราอ่ะเป็นรองเท้าที่เป็นรุ่น limited ทั้งคู่
อ่าใช่
แต่ทะลึ่งเอามาเล่น skateboard ทั้งคู่
บอกเลยว่าเพื่อ
เพื่ออะไรวะ
นั่นแหละก็คือรู้กัน
<laughs>
เริ่มของผมก่อนดีกว่าไม่
เป็นยังไงบ้าง
ก็คือเนี่ยสภาพก็คือ
ยับเยิน
เหยียบกับระเบิดมาบอกเลยว่าถ้าเกิดอยู่ในสงครามโลกอันนี้ก็น่าจะเป็นรองเท้าสภาพก็เหยียบกับระเบิดของจริงเอออะไรประมาณนั้นแล้วก็เหม็นใช้ได้เหม็นใช้ได้ไอ้ที่ความพิเศษของผมอ่ะมันคือนี่เว้ยเห็นป่ะมันคือ Vans Anniversary ก็คือ
อ๋อฉลองครบรอบ
ห้าสิบปี
โอ้นี่แวนทำมาห้าสิบปีแล้วเหรอ
เกินแล้วอันนี้น่าจะหกสิบแล้วมั้งแก่เกินแล้วและไอ้ความพิเศษของผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแวนเขาก่อตั้งเมื่อปีหนึ่งเก้าหกหก
เหรอ ฝรั่งเขาเรียกปีหนึ่งเก้าหกหกว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่าอะไร
หนึ่งเก้าหกหก
แวนเขาผลิตรองเท้าปีหนึ่งเก้าหกหกแล้วคือเขาก็ผลิตไอ้นี่มาด้วยที่เห็นเห็นเนี่ยไอ้ลาตารางหมากฮอตเนี่ย
หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
checkerboard
นี่อันนี้ไม่ใช่คนอังกฤษพูดไงนี่ภาษาอังกฤษ
แล้วมันมีความสำคัญยังไงใช่ไหมมันก็ครบรอบห้าสิบปีไงครับ
เขาไม่ผลิตลายนี้มานานแล้วเขาก็เลยเอากลับมาทำใหม่
ก็เห็นมันก็ขายอยู่ในช็อปอะ เอาจริงนะผมจะบอกเลยว่าแวนห้าสิบปีก็คือแวนที่เขาเพิ่มหมึกลงไปที่พื้นรองเท้าแล้วก็เขียนว่าแวนห้าสิบปี
ไม่เคยมีใครรีวิวลดเกรดรองเท้าเท่าของแกเลย
ก็คือมันมีแค่นั้นน่ะคือผมก็ไปหาอ่านข้อมูลว่าเฮ้ยแวนห้าสิบปีมันคืออะไร
เขามีแต่รีวิวเพิ่มเกรดสินค้า นี่รีวิวลดเกรดสินค้าตัวเอง
ผมก็นั่งงงนั่งอ่านเว็บบล็อกก็เขาบอกว่าห้าสิบปีก็คือเอาหมึกมาเขียนแค่ว่าห้าสิบปีก็ขายกันเพลินๆคุณไปเดินเลยที่ห้างในช็อปแวนอ่ะก็มีขาย
ไอ้บ้า ห้าสิบปี มีทั่วไป
ก็ของผมมีแค่นั้นห้าสิบปี
ที่เหลือเหมือนเดิมเป็นรุ่น
เหมือนเดิม
standard
เหมือนเดิม
เฮ้ยแต่จริงก็ก็ถือว่าเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นที่ระลึกก็จะก็ไม่ได้จะมีอะไรพิเศษเขาเป็นเก็บที่ระลึกเออ
ไอ้รุ่นที่ระลึก ใช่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  คือบางคนที่เล่นแวนเนี่ยคือเขาต้องซื้อคนซื้อรองเท้านึกออกไหมเขาต้องซื้อมาเก็งกำไรคือบางทีมันอาจจะแบบว่าผ่านไป
ห้าปีสิบปี
ห้าปีสิบปีราคาขึ้นสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไปแต่อันนี้เหรอ
เออ ก็คิดว่า
ก็ไปเดินสวนจตุจักรก็เห็นขายอยู่คู่ละห้าร้อยอ่ะซื้อ สามพัน ขายได้ห้าร้อยอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เฮ้ยการลงทุนมีความเสี่ยง
เสี่ยงดิเสี่ยงเหลือห้าร้อยนี่ไงแล้วมาดูร่องรอยการ
การใช้งานคือ
ก็ต้องบอกเลยว่าใช้ตรงนี้
ประเด็นก็คือเราก็จะเห็นร่องรอยการฝึกฝนของเขา
อ่า
ปกติแล้วคนที่เล่น skateboard อะรอยเพิ่งหัดเล่นอะสำหรับเรานะเราว่าการเตะ ollie ที่ถูกต้องมันน่าจะมาจากช่วงตรง
คุณรู้ได้ไงนี่ผมเตะ kickflip
เตะให้ดูเลยดิ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ก็น่าจะมาจากร่องรอยตรงเนี้ยในการปาดในการสไลด์บอร์ดสมมติคนที่เขาสไลด์บอร์ดเขาก็นี่ นี่เขาก็จะใช้ช่วงช่วงเนี้ยแหละเตะฟื้
อ่า เออแล้วก็ปาดไป
เตะเราเออแต่ไอ้ตาคนเนี้ยมันใช้ใช้ตรงนี้จกจกจกเตะเอาไปไง
อ๋อ ที่คุณบอกว่าเตะจกเตะจก
เออเวลามันเตะเออมันเตะจกถ้าดูคลิปเก่าๆเราบอกว่าไอ้คนนี้มันเตะจกไม่เอาตรงนี้จกมาจริงๆถ้ามองไปดีๆเขาฝึก kickflip มาได้อย่างยาวนานมาก
เปล่าหรอกฝึก ollie
<laughs> ollie แล้วจกเอามันไม่รู้จะเตะตรงไหนไงวันนี้เอาตรงนี้ดีกว่าอีกวันเฮ้ยไอเอกมันบอกว่าผิดไว้มาเตะตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยแต่กูว่ากูตรงนี้ถูกแล้วนะเฮ้ยหรือว่าผิดนะ
เออ เออ
เตะไปเรื่อยเลยทีนี้
พังหมดเลย
ทีนี้พังทั้งแถบเลย
แล้วก็นี่ต้องมาโหแต่มันมีตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้ตรงนี้
โดนอะไรเนี่ย
มายกขาไง ไม่ยกเท้าหลังไงคุณ
อ๋อ อ๋อเอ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 อ
ใช่ป่ะเออเนี่ยเห็นไหมกระดาษทรายมันขูดเป็นรอยเลย
เออเนี่ยเออรองเท้ามันก็ฟ้องวิธีเล่นเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอน
วัสดุก็ปกติเป็น canvas ผสมกับหนังหนังกลับหนังกลับภาษาอังกฤษเรียกว่า
หนังกลับ หนังกลับ
ให้ความรู้แล้วเรียกว่าหนังกรอบ
เออ ใช่
<laughs> หนัง suede
เออ suede suede
นี่ก็พื้นเขาใช้รองเท้าเบรกเบรกสเก็ตด้วย
ใช่
พื้นก็จะเป็นเป็นสัญลักษณ์ของ Vans เลยก็เป็นแบบวัฟเฟิล
วอฟเฟิลหรือว่าเอาง่ายๆขนมรังผึ้งอ่ะใช่
เฮ้ยเรียกงั้นไม่เข้าใจจะเรียกรถเกรดไหนๆจะรถเกรดนมถังแตกอะ
<laughs>
โรยมะพร้าวหน่อยอร่อยเลย
ข้ามเถอะผมอายว่ะรองเท้าผมอ่ะ
ทีนี้มาเป็นของเราบ้าง
อันเนี้ยมีเรื่องเล่าเยอะแน่นอนอ่ะ
อันนี้ story เป็นคนขี้โม้เป็นทุน
ปกติอยู่แล้วเอามาเริ่มกัน
ก็ของเราเป็น Vans ที่ไปฮั้วกับบริษัทเกมชื่อดังอย่าง
Sony Ericsson
Nintendo
เออ
เออเขาก็ทำรุ่นพิเศษที่ Nintendo ทำออกมากับ
อ่า
Vans ก็จะเป็น
อ๋อ
Nintendo เขามีชื่อเสียงเป็นสัญลักษณ์ของเขาอะในยุคหนึ่งก็คำว่าแปดบิตแปดบิตเนี่ยดังมาก
คุณขยายความว่าไอ้ Nintendo เนี่ยมันคือเกมอะไรคือ
อ๋อเออจะลืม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 
เด็กๆสมัยนี้เขาอาจจะไม่ทันกันว่าเฮ้ย
Nintendo คือ
Nintendo คือเกมอะไร
คือบริษัทผลิตเกมที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลก
อ่า
แล้วก็เป็นบริษัทถ้านึกภาพไม่ออกก็คือนึกถึงมาริโอโปเกมอน
เอาง่ายๆภาพจำก็คือมาริโอ
เครื่องยุคแรกที่ออกมาแล้วสร้างชื่อเสียงเขาก็คือเครื่อง Famicom บ้านเราเรียก Famicom เครื่อง Famicom ที่เราเรียกกันเนี่ยมันไปอยู่ที่อเมริกาเขาก็เรียกเขาเรียกเครื่อง
อืม
เอ็น อี เอส ย่อมาจาก Nintendo Entertainment System ทีนี้พอไปอยู่เนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์ของ
Nintendo เขา
Nintendo เรื่องแปดบิตเรื่องอะไรที่เขาไปทำตลาดไว้ แล้วก็ทำรองเท้ามาหลอกขายพวกไอ้พวกคนแก่ย้อนวัยอ่ะเขาก็ทำรองเท้าที่เป็นซีรีส์แปดบิตโลโก้ของของแวนเนี่ย
โอสกูหรือว่าตัวหนอน
ตัวหนอนเนี่ยก็จะทำเป็นเหมือนแปดบิต
อ่าถ้าของผมก็จะไปเป็นหนอนธรรมดา
จะเป็นเป็นหนอนธรรมดาทำจากหนังของเราเป็นสกรีนลงไปที่ผ้าใบประมาณนั้น Nintendo เขาก็ฮั้วกับแวนทำออกมาทุกรุ่นของรองเท้าเลยอ่ะ
ก็มีอะไรบ้างโอสกู
มีโอสคูออเทน
Authentic New Era เอส เค แปด ไม่รู้จำได้แค่นี้แหละ
เออก็ทำออกมาหมดแทบทุกรุ่นแล้วอ่ะที่เขาจะนั่นได้แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกัน บางรุ่นอย่าง New Era เขาก็จะเป็นรูปเจ้าหญิงพีชเป็นอะไรเป็นสกรีนเห็ดรอบๆก็มี ของเราเนี่ยเป็นรุ่นที่เป็นรูปสีของเครื่อง เอ็น อี เอส รุ่นนี้เราซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่เลย เพราะว่ามันขาดไม่ได้ใส่ไปเที่ยวไหนเลยก็เลยเอามาใส่เล่น skateboard
มันแพงไหมเนี่ยคุณซื้อมาเนี่ย
ลดราคาพันเดียว
<laughs> จริงไหม
มันเก้าร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทอะกล่องมันเนี่ยเราทิ้งไปแล้ว ถ้าหารูปในเน็ตเจอเดี๋ยวจะใส่ให้ดู กล่องของมันก็จะเป็นรูปเครื่อง เอ็น อี เอส ตรงพอแกะออกมาลิ้นรองเท้ามันก็เป็นรูป Joy Control เนี่ย Joy Control เอ เอส เป็นอย่างนี้เลย
เอ้ยมันมี detail ของมันนะ
เออ แล้วก็ข้างในก็จะเขียนนี่ Vans ปะทะ Nintendo แล้วก็ตรงข้างในลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะเขียนไว้ข้างในด้วย Vans Game Over แล้วก็ตรงเชือกก็จะเป็นรูป
โอ้ยมันเก็บ detail หมดเลยนะเนี่ย
อืมเป็นรูปจอย ที่พื้นรองเท้าก็จะเขียนว่าเกม อีกข้างหนึ่งเขียนว่า Game Over เป็นฟอนต์ที่อยู่ในเกมมาริโอเลย ตอนที่มาริโอตายจบเกม
จะใช้ฟอนต์นี้เลยตัวหนังสือตัวนี้เลยเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ฟอนต์นี้เลย ตัวนี้เลย
บาทนี่ได้ detail ขนาดนี้เลยเหรอฮะเนี่ย
แต่วัสดุก็จะดูไม่ดีเท่ากับรุ่นปกติ เพราะว่าอย่างผ้าใบตรงเนี้ยผ้าใบ canvas ตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าบางกว่า คุณภาพตัดเย็บดีเท่ากัน อย่างตัวมันนี้ก็รู้สึกว่าไม่หนาเท่า จุดประสงค์ก็คงไม่ได้เอามาให้เล่นสเก็ตหรอกรุ่นเนี้ย
เขาก็คงเอาไว้ใส่เดินเท่อะ
เพราะว่ามันเป็นรุ่นเหมือนจะต้องเก็บเป็นคอลเลกชันอ่ะ
ใช่ เขาอาจจะไม่เอามาใส่เดินด้วยเลยก็ได้
ก็เป็นคอลเลกชันอ่ะเออ
ใช่
แล้วเราไม่ได้ใช้เบรกเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ค่อยกล้าไถเล่น
พื้นมันยังเต็มอยู่เลยอ่ะ
พื้นก็เลยยังไม่ค่อยสึกไปเยอะ
ใช่
แล้วตรงที่เราเล่นสเก็ต
อ๋อร่องรอยก็จะอยู่ตรงนี้ซะส่วนมาก
อยู่ที่เดิม มีอยู่ที่เดียว ที่ขยับมาตรงนี้ก็คือเราเพิ่งหัด kickflip ไง แล้วช่วงแรกๆเราก็เตะไม่เป็น
เล่นขึ้นมาถึงตะตุ่มเลยนะเนี่ย
ตะตุ่มถลอกเลย <laughs> จริงๆถลอกเลือดซิบเลย
อันนี้ก็คือดูสภาพมันก็ประมาณนี้นะขอดูยางกันชนหน้านี่มันไปเยอะอย่าง
ไม่เยอะก็นิดนึงไม่เยอะ
นิดเดียว ก็เท่าเทียบกับของผมก็คือ
<laughs> โหหลุดมาเป็นแผ่น
หลุดมาเป็นแผ่น
ถ้าเทียบจริงๆเราว่ารองเท้าเรากับบุ๊กน่าจะสภาพเล่นสเก็ตน่าจะไม่ต่างกันมาก เพียงแต่ของบุ๊กเขาใส่เที่ยวเล่นก่อนแล้ว
ใช่ใช่ใช่แล้วผมขอถามอย่างนึง
ใส่
Vans เนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างเราถึงเลือกเอามาใส่สเก็ต
ข้อดีของ Vans สำหรับเราสองคนก่อนเหรอ
ใช่
ของเราสองคนที่เราประชุมกันวันนั้นก็คือ ไม่มีรองเท้าเล่นสเก็ตไง
แค่นี้เองเหรอ
เอารองเท้าที่ไม่ใช่ใช่ ก็ข้อดีของมันเราว่ามันเรียกว่าพอเรากระโดดลงพื้น มันรู้สึกว่ามันมั่นคง มันไม่ยั่วมันไม่ไม่เอียงไม่คอดแคทไม่อะไรมันแน่น
อืม Vans คือผมว่ามันเป็นรองเท้าที่พื้นแบนน่ะแล้วเวลาเหยียบกับพื้นเนี่ยมันรู้สึกมันมั่นใจเวลาเราจะจ้ำจะกระโดด
แต่ข้อเสียของมันก็คืออันเดียวกันนี่แหละ ก็คือความที่มันแบนมันราบไม่นุ่มเนี่ยเราว่าน่าจะ
ใช่ มันจะเจ็บเท้าก็ราคาไงราคาก็โอเคนะถ้าเทียบกับรองเท้าสเก็ตหลายๆยี่ห้อใช่
ยี่ห้ออื่นๆอ่าอ่าใช่ก็
แวนก็จะเท้าก็จะไม่สูงมากแล้วข้อเสียมันล่ะ
ของแวน
ใช่เอาเมื่อกี้ที่บอกไปก็มีนี่ตรงนี้
อ่า
อ่าทำแน่นอนเล่นไปนานๆผมว่านะยางเขาผมว่าบางไปนิดนึงกับผ้าใบเนี่ยตรงนี้ขาดง่ายมากเตะแป๊บแป๊บเรียบร้อยเป็นรูแล้วแล้วพื้นถามว่าหนาไหมก็โอเครับได้แล้วมีอะไรอีกข้อเสียของมันไม่มีรูระบายอากาศโอ้โหอันนี้น่าสำคัญ
เออ อืม แล้วก็พื้นถอดออกไม่ได้
เอาจริงนะรองเท้าเล่น skateboard ในความคิดผมนะมันคือรองเท้าอะไรก็ได้
ที่เป็นผ้าใบ
ที่เป็นผ้าใบแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นรองเท้า
รองเท้าแตะ
skateboard เขาก็จะดีไซน์หรือว่าออกแบบอะไรมาเพื่อเล่น skateboard อะถามจริงว่าต้องจำเป็นต้องใช้ยี่ห้อนี้ไหมชอบก็ซื้อมันเป็นเรื่องของความชอบชอบยี่ห้อไหนซื้อยี่ห้อนั้นรักยี่ห้อไหนซื้อยี่ห้อนั้นบางทีไอ้เรื่องบอกว่าเตะเหมาะไม่เหมาะมันอยู่ที่ความชอบเราแล้ว
ความชอบความถนัด
แต่อีกเรื่องนึงนะสำคัญนะอย่าลำบากต่อสตางค์ก็พอ
เออนี่สำคัญมากแล้วรองเท้าเราเห็นมันเป็นรุ่นนี้ก็จริงแต่เราเราไม่ได้ใช้อ่ะการที่เราทิ้งไว้เฉยๆมันเสียดายกว่า
เออสำคัญสุด เออ ใช่ใช่
เราใส่เดินไม่ได้เนี่ยเราใส่เล่น skateboard ได้อย่างเดียวเดินไกลๆรองเท้าแม่งดุอย่างหมาเลย
กัดอย่างเดียวเลย <laughs> ก็นี่แหละสภาพแล้วก็ร่องรอยที่เล่นมาสามเดือนก็มันจะเป็นประมาณนี้ฮะสำหรับคนเล่นสเก็ตมือใหม่อย่างเราเออแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีรองเท้ารุ่นไหน แนะนำว่าเฮ้ยพี่รุ่นเนี้ยเตะสเก็ตโคตรดีเลยพี่รุ่นเนี้ยผมว่าไม่ดีก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆอ่ะใช้รองเท้าอะไรเล่นสเก็ต
เอาเฉพาะเตะสเก็ตนะเตะหมาเตะคนไม่เอานะ
อ่า ไม่เอาถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกคนแล้วนะก็ช่วยกด
ไลค์เราด้วย
กด
subscribe กระดิ่งให้เราด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผมโอ้
กด กด กดกดใช่ไง
ใช่ด้วย
เออกดใช่มันไม่มีหรอกแต่บอกให้กดใช่ไว้ก่อนแล้วก็พูดคุยกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยว่าเฮ้ยผมใช้รุ่นนี้ว่ะเตะโคตรหนึบเลยใช้รองเท้ารุ่นนี้เตะดีมากโหยคอมเมนต์บอกกันเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆใช้รองเท้ารุ่นอะไร
ใช่เราไม่ค่อยรู้จัก อย่าลืมนะว่าเล่นสเก็ตที่ถูกต้องก็คือ อย่าเล่นให้ผิดครับ